นะคะขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆสอบถามปัญหาข้อกฎหมายมาได้เลยนะตอนนี้นะ มีปัญหาปรึกษาทนายหญิงค่ะ <laughs> มีปัญหาปรึกษาทนายหญิงค่ะเพื่อนๆนะคะน้องโอ๊ตครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับขอบคุณค่ะคุณณัฐาสวัสดีค่ะคุณมนทรานะคะ แล้วก็ น้องแจ๋วนะคะน้องแจ๋วมนทรานะคะบอกว่าสวัสดีคุณพี่สุพนันนะคะแล้วก็คุณชมาแอขอบคุณพี่ทนายหญิงมาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณพี่ทนายหญิงเมื่อกี้น้องชมาแอบอกขอบคุณพี่ทนายหญิงเนาะขอบคุณจ้า แล้วก็คุณ แม่วิไลวงมนธรรมวงศาสวัสดีคุณทนายหญิงมาเป็นกำลังใจให้นะคะกดไลค์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ น้องชมาแอบอกว่าขอบคุณพี่ทนายหญิงมากครับสำหรับความรู้ค่ะยินดีมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ คุณชายโป้งล่างโอ้ยคุณชายบอกว่าพี่ทนายหญิงต้องรำแก้บนแล้วอ่ะบอกว่า5,000 ซับแล้วต้องรำแก้บนครับ สงสัยนะสงสัยว่าจะต้องรำนะคะ <laughs> ถ้าเป็นสมัยก่อนคงมีเรื่องปรึกษาเยอะค่ะแต่ตอนนี้ผ่านไปแล้วหมดแล้วอุ้ยขอบคุณค่ะพี่เจนมิกามินะคะอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะขอบคุณค่ะ แม่สายพินใช่ไหมแอร์สวัสดีค่ะคุณแจ๋วมนท่าสวัสดีน้องโอ๊ตนะคะ น้องโอ๊ตบอกว่าแอดเมลแอดมาลินะน่าจะมาลินะแอด คุณก๊อตนะคะสวัสดีท่านทนายนิทัศน์ด้วยคุณน้องคุณแม่สายพินสวัสดีคุณวงมนนะคะ ค่ะยินดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะที่วันนี้ได้มาเจอกันก็ นะคะไม่เจอกันนานหลายวันมากเลยนะคะวันนี้ก็มาคุยกันนะคะสบายๆนะคะเพื่อนๆเอากฎหมายมาฝากนิดหน่อยเอาข้อกฎหมายมาฝากกันนิดนึงนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่เจอกันหลายวันนะคะแต่พี่ทนายก็ ลงคลิปสบายๆไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะก็เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของอาหารนะ อาหารที่น่าทานนะคะเพื่อนๆว่ามีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่อง คนสาบสูญนะคะคุณมนทราสวัสดีครับนะคะช่องแอร์ Channel เพื่อนๆฝากติดตามช่องแอร์ Channel ด้วยนะถ้าเกิดว่ามี channel เนี่ยนะคะเพื่อนๆค่ะต้องมีช่องนะคะฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ ก็มีช่องของแม่สายพินนะคะน้องโอ๊ตของเราเมื่อไหร่จะเปิดช่องจ้าน้องโอ๊ตจ๋ารออยู่นะ คุณซีบรีดน้องซีบรีดมาสวัสดีค่ะพี่ทนายหญิงของโลกโอ้โหน่ารักมากเลยน้องเอ๋มาแล้วน้องเอ๋น้องทองมาแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณก๊อตบอกว่ารู้สึกวันนี้ทนายสวยนะโอ้ยตายแล้วถ้ากับว่าที่ผ่านมานี่ไม่ได้สวยเลยใช่ไหมคะ <laughs> นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ วันนี้ก็อาจจะเห็นหน้าทนายชัดนะคะเพื่อนๆค่ะปกติน่าจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ ขอบคุณมากเลยแต่เห็นชัดมากก็ไม่ดีนะเพื่อนๆค่ะเห็นรอยตีนกานะคะ <laughs> หัวเราะใหญ่เลย นะคะคุณก๊อตหัวเราะนะคะ น้องซีริตทองขอบคุณมากเลยนะคะน่ารักมากเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสไปศาลพัทยาก็คงจะแวะทักทายน้องซีบริดของเรานะคะน้องซีบริดนี่ก็น่ารักมากเลยนะคะ นะคะให้สปอนเซอร์ชุดใส่ไลฟ์สดของพี่ทนายหญิงมาด้วยนะสีแดงนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวพี่หญิงใส่นะอันนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะเพื่อนๆนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ